สวัสดีค่ะ พบกับยายอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายอ้อยจะพามาทำเค้กกล้วยเล็บมือนางค่ะ กล้วยเล็บมือนางของยายนะคะ สุกงอมแล้วค่ะ กินไม่หมดนะคะ ก็จะไม่ทิ้ง วันนี้เราจะปอก เก็บแช่ตู้เย็นก่อนค่ะ ยายก็จะปอกแล้วก็จะนำใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆปอกไปเลยค่ะ เก็บออกให้หมดนะคะ ที่เป็นเส้น เนี่ยค่ะ ปอกให้เอี่ยมแบบนี้เลย ให้ดูสะอาดเลยนะคะ ถ้าเป็นรอยช้ำแบบนี้นะคะ ก็จะใช้มีดตัดออกให้หมดค่ะ กล้วยเล็บมือนาง ปอกเสร็จแล้วนะคะ หกร้อยห้าสิบ กรัม ยายก็จะเก็บใส่ถุงไว้แช่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ ใส่ถุงเลยค่ะ มัดปากนะคะ นำไปแช่ช่องธรรมดาค่ะ นี่ได้เวลาทำแล้วนะคะ วันนี้ว่างแล้วค่ะ ก็จะนำมาปั่นเลยค่ะ แช่ไว้ประมาณสองวันนะคะ ของยายไม่ได้แช่นานนะคะ ถ้าแช่นานแนะนำให้แช่ช่องฟิตค่ะ นำไปปั่นค่ะ แล้วก็มะนาวมะนาวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปแล้วก็คนไว้อย่างนี้เลยค่ะ ไม่ไม่ได้เทใส่ถ้วยแล้วนะคะ จะได้ไม่เปลืองค่ะ เปลืองไม่เปลืองภาชนะนะคะ แป้งสาลีตาพัดโบก ห้าร้อยห้าสิบ กรัม ยายจะแบ่งร่อนสองครั้งค่ะ เพราะว่าที่ร่อนยายเล็กนะคะ อันนี้เล็กค่ะ ยายก็จะใส่เพิ่มนะคะ ให้ครบ ห้าร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เนี่ยนะคะ ค่อยๆชั่งไปข้างล่างจะเป็นกิโลนะคะ ยายไม่ได้ถ่ายให้ดู แล้วก็ใส่ผงฟู สิบ กรัม ยายใช้วิธีชั่งเอานะคะ เบกกิ้งโซดา สิบห้า กรัม หนึ่งช้อนชาจะประมาณ ห้า กรัมค่ะ ถ้าใครถนัดตวงช้อนชาก็ตวงช้อนชาเอาก็ได้นะคะ คนค่ะ คนให้ผสมกับแป้งนะคะ ให้ดีเลยค่ะ แล้วเราก็จะร่อน พักไว้นะคะ ส่วนนี้เราจะร่อนพักไว้ก่อน เติม เติมเกลือก่อนค่ะ เนี่ยนะคะ ยายก็จะเติมเกลือก่อน เกลือ ห้า กรัมค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ ใส่เยอะเค็มนะคะ ใส่แต่พอดีค่ะ ไข่ไก่เบอร์สอง หกฟอง ยายก็ใช้เบอร์สองนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายเม็ดเล็กๆนะคะ ห้าร้อยกรัมค่ะ ใช้เม็ดเล็กนะคะ จะละลายง่าย น้ำมันรำข้าว สี่ร้อยกรัมค่ะ นมสด สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะ ค่อยๆใส่ค่อยๆชั่งไปค่ะ เสร็จแล้วดูนะคะ ยายจะค่อยๆเลื่อนขึ้นจนสุดนะคะ สปีดสุดเลย เนี่ยค่ะ เราก็จะปั่นให้เข้ากันดี แล้วก็ให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ จะใช้เวลาไม่นานมากค่ะ คือจะปั่น ถ้าน้ำตาลทรายไม่ละลาย แต่ว่าตัวไข่กับส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ แล้วเราถึงมาปั่นอีกรอบหนึ่งแล้วมาคนดูค่ะ เห็นไหมคะ น้ำตาลทรายละลายหมดแล้ว นี่นะคะ เราก็จะเติมกล้วยที่เราปั่นพักไว้นะคะ ที่บีบมะนาวแล้วเราพักไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะปั่นไม่นานนะคะ พอใส่ลงไปหมดจะใช้เวลาปั่นประมาณไม่ถึงนาทีค่ะ ปั่นผสมแค่พอเข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ ปั่นผสมแค่พอเข้ากันเท่านั้น อย่าปั่นนานค่ะ จะทำให้ตัวเค้กหนักนะคะ แล้วก็แน่น เนี่ย เราจะปั่นแค่พอเข้ากันค่ะ เนี่ยพอแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเติมแป้งที่เราร่อนแล้วพักไว้นะคะ นี่ใส่ลงไปเลย ใส่ให้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องทยอยใส่ก็ได้ค่ะ ใส่ทีเดียวหมดเลยก็ได้ เราจะคนแป้งให้เข้ากับตัวไข่ของเราก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะคนแบบนี้เพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้ว เราก็จะปั่นเลยค่ะ มันจะไม่มีเศษแป้งฟุ้งกระจายแล้วนะคะ ตัวนี้ปั่นให้แป้งจนไม่เป็นก้อนนะคะ แต่อย่าปั่นนานนะคะ ไม่ต้องปั่นนานค่ะ เราจะหมุนหมุน จะใช้เวลาปั่นรอบแรกประมาณสามนาทีค่ะ เนี่ยค่ะ สามนาทีแล้วเราก็มาปาด ปาดดูนะคะ แล้วก็ปั่นอีก ไม่ได้ใช้ความแรงมากนะคะ ใช้กลางๆค่ะ นี่เลย ปั่นเลยค่ะ เมื่อปั่นเสร็จแล้วเราก็จะมาเช็คว่ามีแป้งเป็นก้อนอยู่หรือเปล่า ไม่มีก็ใช้ได้แล้วนะคะ ที่สำคัญอย่าปั่นนานค่ะ เราจะตักใส่พิมพ์ถ้วยจีบนะคะ ที่ใช้รองข้างล่างเป็นถ้วยจีบ สามสองหนึ่งเจ็ด ถ้าจะไม่ผิดนะคะ น่าจะเบอร์นี้ เพราะว่าถ้าทำขาย ถ้าขายถ้วยละสิบบาทได้ให้ขายนะคะ ถ้าขายไม่ได้จริงๆ เหมือนแถวที่ยายอยู่ ยายก็เคยทำขายนะคะ สามถ้วยยี่สิบบาท ก็คือตกถ้วยละเจ็ดบาทค่ะ ถ้าใครขายได้สิบบาทนี้ก็คือจะดีมากเลยนะคะ อบด้วยไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาประมาณ สามสิบห้า นาทีค่ะ เนี่ยนะคะ ยายไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ตอนอบมาดูตอนเสร็จเลยนี่ค่ะ เสร็จแล้ว เค้กกล้วยเล็บมือนางของยายนะคะ กล้วยทานไม่หมดไม่ต้องทิ้งค่ะ ทำได้ทุกกล้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าทำได้หมดค่ะ อันนี้ยายลองทำกล้วยเล็บมือนางนะคะ ซื้อมาแล้วกินไม่หมดเหมือนกัน ถ้าใช้แป้งพัดโบกนะคะ เนื้อจะออกมาแบบนี้นะคะ สวยค่ะ ไม่ยุบนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ